อัปเดตอาการโอชินะครับผมตอนนี้ก็น้อง ไม่มีเลือดออกแล้วนะครับผมวันนี้กินยา
อุ้ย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 
ผมกลับมาดึกนะครับผมเกือบ 3-4 ทุ่มแล้ว ตอนนี้น้องก็รอนอนรออยู่ห้องไหนไหนดูจมูกดิลูกดูจมูกดิไหนดูจมูกหน่อยอย่าอายดิ
อะไรคะ อ่ะอ่ะ
เลือดไม่ออกแล้วครับผมตอนนี้เลือดไม่มีแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะฮะ โอชิเป็นยังไงบ้างลูก ดีขึ้นแล้วเหรอ ดีขึ้นแล้วครับผมตอนนี้ก็โอชิก็จะนอนอยู่กับผมนะฮะว่าเด็กๆ 4ตัวก็จะนอนอยู่ในห้องของเขานะฮะผม
มันดียังไงนะ ยายหมดตังค์ไปตั้งเยอะ กระเป๋าตังค์แวบเลย
สู้เหลืออีก4ตัวก็เดี๋ยว หาเงินก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยจะพาน้องไปตรวจดูอีกที
แงบแงบ แงบแงบ
จะได้ซื้อยามาให้กินทุกตัวนะครับ
เหรอ
โอชิก็รักษาตัวกันไปก่อนนะรักษาตามอาการนะครับผมวันนี้ก็โอชิก็ดีขึ้นแล้วนะครับ ดีขึ้นนอนอยู่กับตานะ โอชิดีขึ้นแล้วครับขอบคุณนะครับ FC ที่ทุกคนเป็นห่วงโอชิ โอชิดีขึ้นแล้วครับโอชิจะไม่จากตาไปไหนแล้วครับ โอชิสัญญาว่าโอชิจะดูแลตัวเอง ไม่ ดีต่อไปนี้จะไม่ให้คุณตาเดือดร้อนแล้วเฮ้ยยิ้มด้วย
ไว้
<laughs> ยิ้มด้วย ขอบคุณนะครับ FC ที่เป็นห่วงโอชินะครับผม
เป็นหวัดเหรอ
เป็นหวัดตลอดแป๊บๆนะเลือดยังมีอีกนิดๆอยู่นะเนี่ย แจมๆมาอยู่นิดๆครับผมยังข้นๆนิดๆนะแต่ไม่เข้มละ
หนูต้องไปนอนพัดลมนะ
นอนห้องแอร์แหละนอนกับตา
ยายจะให้นอนพัดลมแล้วนะ
ตอนนี้
เอาไหม
ถ้านอนพัดลมก็เป็นอีกแล้วยังไม่หายกินยาไปเรื่อยๆครับน่าจะดีขึ้น เพราะว่าน้องก็เลือดไม่ไหลแล้วก็ร่าเริงวิ่งเล่นได้
ร่าเริงเหรอ
กินข้าวฮะ
ฮะ ทำไมทำตาลูก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะอัปเดตอาการโอชิให้รับชมอีกนะครับ
ทำไมทำตาลูก
ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้โอชิด้วยนะครับผม